พามาชมยาง 3 มีดนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ อีก 1 อาทิตย์จะเข้าเดือนมีนาคมแล้วนะครับ ปี 69 ยาง 3 มีดนะครับ ได้ครึ่งคุนะครับนี่ ยาง 3 มีดนะครับเด้อดิ ครับ พามาเบิ่งอีก เบิ่งเด้อ เด้อ ยาง 3 มีดครับ ยาง 3 มีด จะพาไปดูอีกนะครับ ไปชมกันนะครับ เบิ่งนะครับเด้อ มันเป็นน้อยๆ นะครับนี่ 3 มีด เบิ่งนะครับเด้อดิ อ้าว นี่ นี่ถ้วย 1.5 นะครับนี่ พาเบิ่งนะครับเด้อ มันออกดีไหมนะครับ นี่ 1 มีดนะครับเด้อ นี่ ครึ่งถ้วย พันยาง 600 นะครับ มาทางใต้ก็ได้นะครับเด้อดิ พาเบิ่งอีกเด้อดิ มาชม มาชมนะครับ มาชมยาง 3 มีดนะครับเด้อนี่ เต็มถ้วยแล้ว เบิ่งเด้อ ออกดีบ่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเข้าปีที่ 2 นะครับ ใส่ปุ๋ย 14 ธาตุนะครับ อยู่ในนี้จบครบเลยนะครับ มีกรดอะมิโน โปรตีนนะครับ นี่ 3 มีดนะครับเด้อ ครึ่งกะคุอยู่ เพื่อนๆ คิดว่ายังไงครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลย ปุ๋ยเคมีสูตรสูงๆ ก็ไม่ได้ใส่ ใส่ปุ๋ยสูตรครบนะครับ เบิ่งนะครับเด้อนี่ น้ำยางเข้ามาแต่ไสเนาะ พามาเบิ่งหลายต้นนะครับเด้อดิ บ่แม่นต้นเดียวเด้อ เดี๋ยวบอกว่า โอ้ย บ่แม่นว่าสิถ่ายแต่ต้นออกๆ เด้อดิ นี่ก็ครึ่งถ้วย สิพามาเบิ่งว่าต้นออกหรือบ่ออกเนาะ นี่ 3 มีดตั้งแต่ครึ่งถ้วยนะครับ นี่ถ้วย 1,500 นะครับเด้อดิ 1,500 นะครับเด้อดิ เด้อดิครับเด้อดิ ถ่ายมาเบิ่ง เบิ่งเด้อ ยาง 3 มีดนี่ เต็มถ้วยแล้ว นี่ พี่น้องว่าเดือนกุมภานี่ เกือบสิมีนาแล้วมันจังออกจังสีอยู่ โลก็ 30 บาท 31 อะครับเด้อดิ นี่ ทางใดออก นี่ก็พอได้เด้อครับเด้อดิ เบิ่งเด้อครับเด้อ ใบก็ยังหล่นบ่หมดเด้อครับนี่ แต่เขาก็แตกใบอ่อนหมดแล้วนะครับ สิ้นเดือนก็จะเขียวเต็มที่นะครับ พามาชมยาง สวนไหนที่ใส่แต่ปุ๋ยสูตรสูงๆ แล้ว ยางไม่ไหลนะครับ สวนนี้ใส่ปุ๋ยสูตรครบ แต่ทำไมใบดกใบหนา น้ำยางก็มาเต็มนะครับ น้ำยางยังไหลดี ไหลสะดวกอยู่ ปรึกษามานะครับ ว่าทำอย่างไรให้ใบดกใบหนาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้คำปรึกษาแบบฟรีๆ นะครับ